คนอวดผีพุธนี้
อยากเจอโว้ยออกมาดิ
ไม่ใช่ครับ ดิวยังไม่พูดเลย
อยากเจอโว้ย
ออกอยาก
อย่ามาปิดไฟฉายโชว์เลย
ระวังเถอะ ระวังนะ ถ้าคุณเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึง คุณจะเจอ
ไม่ไหวครับต้องเปิด อู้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  ได้ข่าวมา ว่าที่นี่เป็นเขาวงกตที่เฮี้ยนมาก
ฮะ
เมื่อก่อนมันก็ไอ้นี่ เปิดให้เล่นกันฟรี
แล้วเดี๋ยวนี้แหละครับ
Where am I?
เขาปิดไปแล้วครับ
How did I get here?
เอ้า
เพราะมันเฮี้ยนมากครับโอ้โหมัน
I can't remember. I must have blacked out.
คุณนี่ ปล่อยข่าวมั่วอีกแล้วนะ
อะไร
I need to get out of here.
อันนี้ไอ้นี่เขา
I have the worst feeling that
วงกตแถวปทุมธานี
something
อืมกรุงเทพ บ้างไม่ได้เหรอครับ
is following me.
ทุกอย่างที่เฮี้ยนอยู่ปทุมธานีหมด เออ
เขียนวะ
อู้ อู้
อย่างนี้ถ้าผมไปซื้อไอติมไปไอติมปทุมธานีก็หลอนสิครับ
ไฟล์เรียว คีย์ให้หาสิบกุญแจ
กุญแจแล้วเหรอครับ นี่เกมอะไรครับเนี่ย
อย่าง ก็เกมเดิมแหละอุ๊ยไปวางไอ้นี่อีกแล้วโอ้ไปกดวาง
แมนเหรอ
สไลเดอร์แมนแหละไม่อันนี้มันในนี่ พาล่าท้าผีพาสำรวจบ้านละไอ้
นึงครับแป๊บนึง ภารกิจใหม่นี่ให้เป็นกุญแจแล้วเหรอครับ
กุญแจกุญแจ
แล้วไม่ต้องตามเก็บกระดาษแล้วเหรอครับ
โอ้ รูปไข่วะเนี่ย
อืม
เฮ้ยมีรูปผีด้วย
อันนั้นน่าจะเป็นรูปบิดามารดาคุณหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่อะเฮ้ยมีใครถืออะไรด้วยโอ้โห ชูด้วยพี่พี่ตูนหรือเปล่าต้องไปดู
พี่ตูนต้องไปดูเท่านั้นนะครับ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วเล่นพอปากหอมคอพอ
โอ้ย เห็นเหมือนอะไร เฮ้ยโอ้โหหญ้าเป็นรู
อืมนั่นน่าจะเป็นร่องรอยของ Slender Man กระโดดข้ามหญ้านะครับ เพราะว่าเขาเกลียดกันเหมือนเรา
โอ้โหยังโหด ปุ๊บวางไอ้นี่ทิ้งไว้ที่พื้นเพื่อจะจะได้จำได้ว่ามาทางไหน
ภาคนี้เป็นเขามงกตเหรอครับ
แล้วร้อน
งั้นน่าเราจะพอละ เลิกเล่นเถอะ
อ้าวพูดเองนะ ข้างหน้าไม่ชวนแล้วนะ
โอ้
เจอแล้วเจอแล้วเอ้ย
นั่นไง นั่นไงน่ะ
กระป๋องครับผมเจอแล้วโอ้โหเสียงเปลี่ยนทันทีเสียงที่เปลี่ยน
สาร
โอ้โน
โอ้ my god เฮ้ย พระจันทร์ พระจันทร์มันเป็นวงกลม
พระจันทร์
ออกมาเดี๋ยวนี้
โอ้พระ พระจันทร์เป็นเหลี่ยมเหรอครับ
อ่า พระจันทร์แบบนี้ผมลองยอมไปแต่งในเพจดีกว่านะครับ ถ้าพระจันทร์เป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย
เออคุณคุณเลียวครับคุณเลียวพระจันทร์เป็นเหลี่ยมเหรอครับผมเพิ่งรู้
ไม่เอาแล้ว พระจันทร์ หึเรียวไหนครับ
เอ้ยไม่ใช่ ริวจิตสัมผัส คุณริวครับคุณริวอาจารย์เป็นเหลี่ยมแล้ว
อ๋อ คือ ริวจะไม่ยุ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นพระจันทร์อย่างนี้ ริวจะขอไปแฟบดีกว่านะครับ
อุ้ย เนาะ
หึ
อะไร
คุณรู้หรือเปล่าครับ
ไม่รู้
เวลาเวลาคุณเล่นไพ่เนี่ย คุณไม่ใช่ผู้ชายนะครับ
อุ้ย โอเคโหภาคนี้มันหมูจังจังจังเยย
จังเยอะเอ้ย ไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะ
อะไรไอ้สีส้มๆใช่ไหม
ด้วยด้วย ทิ้งไว้ด้วย
ทิ้งไว้แล้ว
ทิ้งไว้ไหนอ่ะ
โอ้ยแหลกแหลกแหลกอุ้ยอุ้ย ไม่ได้เลยนะ
รู้สึกเสียวขึ้นร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ยอู้จะเป่าลมแรงได้ไหม <laughs> สะดุ้ง ยิงไอ้นี่อยู่
อะไรฮะ ผมเป่าแรงผมผมเป่าลมแรง ผมก็ผิดแต่เนี่ย
สะดุ้งเลยไม่เข้าใจหรอกเปิดหูฟังดังมาก
เปิดหูฟังเหรอครับ ไม่ได้เปิดเสียงเหรอครับ
เปิดเสียงเออเปิดเสียงหูฟังดังมาก
โอเคครับ เสียงสกายด้วยครับ
ไม่แค่เสียงหูฟัง
กับเบยกระเทยเปียก
เพราะว่า Windows เจ็ดเป็นไรไม่รู้เสียงไม่ดัง หรือเซตไม่เป็น
Windows เจ็ด ระบบปฏิบัติการอย่างหนึ่งนะครับที่มากกว่า
เชด
Windows เอ็กซ์ พี นะครับ
เชด เชด
เฉดอะไรครับ
โอ้ดูดิพี่ตูน
เฮ้ย นี่ไง พี่ตูนเหรอ
เนี่ยชีวิตมันต้องเดิน
เพลงพี่ตูนเขาให้ฟังเลย
พอแล้ว เดี๋ยวภารกิจจะไม่เสร็จนะครับคุณริว
ริวว่าแผนการนี้ริวจะต้องบุกไปเองแล้วเหรอครับ
ครับผม
ฟังมาเซอร์นะครับ มาเซอร์ไม่อยากจะคุยนะครับ
อุ้ย เดี๋ยวเริ่มเกมมาไม่เจออะไรตื่นเต้นตื่นเต้นเลย
ก็เจอแล้วไงครับพี่ตูนอ่ะ
พี่ตูนมันแค่ส่วนประกอบ
เอา
โอ้ no อือเฮ้ยเจอแท่น
แท่นอะไรครับ แท่นข้าวหลามเปียกหรือเปล่าครับ
ขาวหลามแชร์ โอ้โหทางปิดตาย
ทางปิดตาย
ไม่ ฟึบเก็บแล้วต้องถอยหลัง
ทิ้งอะไรไว้ นะครับ
อู้
ตุ้มอ้าวไม่เจอ
เออ สบาย
ภาคนี้รู้สึกจะเจอยากมากเลยนะ
โอ้มันเขาวงกตเนี่ยมันก็ต้องเจอน้อยๆหน่อยไม่ใช่แบบเปิดเกมปุ๊บเจอปั๊บ สนุกเลย
เรียบร้อยคนเลิกเล่นกันเป็นสิบคนนะ
อู้ทางตัน อุ้ยเสียว อยากบินจังเลย อ้าวทางตัน อู้ อู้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 
ด่วนครับ
ว้า
ไม่อยู่แล้
โอ้โอ้โอ้
ว
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ดีนะที่ไม่ได้เข้าไปสุด
ว่าถ้าคุณอยู่เนี่ยคุณจะเป็น อาหารของเขาไปเลยนะครับ
อืมเป็นถุงมือช้าง
เอา
โอ้ โอ้ยแบบไงขอปุ๊บเจอปั๊บ
ขออะไรครับผมยังไม่ขออะไรเลยเฮ้ยคุณระวัง
ไม่
Slender Man กระโดดข้ามหัวนะครับ
มีด้วยเหรอ
มีครับระบบนี้มัน Slender Man สามารถกระโดดไปบนสิ่งของได้ครับ จริงนะ ไม่ได้โม้
จริงสิ อ้าวเฮ้ยไอ้แท่งเรืองแสงหมดแล้ว
อืมถ้าแท่งเรืองแสงหมดแล้วแนะนำนะครับ รอ Slender Man มาหาครับ
เล่นใหม่ ชิบหายสิครับ นี่คุณริวครับ สัมผัสถึงวิญญาณได้ไหมครับตอนนี้
ริวรู้สึกสัมผัสได้จากตะเกียงแก้วใบนั้นนะครับ
อู้
ริวเห็นบางสิ่งบางอย่างข้างในนั้น
ไหนครับ
ไม่ใช่แล้วนะครับ มันเป็นวิญญาณที่หนักมาก
อู้
รู้สึกถึงความเศร้าและแรงกดวิญญาณ
แรงมามามามั่วแล้วครับคุณริวครับ
ริวไม่ได้มั่วนะครับ ถ้าคุณอยากจะเจอคุณก็จงท่องคาถาตามริวนะครับ
โอ้ อุ้ยโอ้สะดุ้งโอ้ตกใจรูปปั้น
ริวบอกแล้วใช่ไหมครับถ้าคุณอยากเจอคุณต้องท่องตาม ผม
อยากเจอโว้ยออกมาดิ
ไม่ใช่ครับริวยังไม่พูดเลย
อยากเจอโว้ย
ขออยากให้คุณตะโกนไปสักสามสี่ทีครับว่า วิญญาณแถวนี้ถ้ามีอยู่จริง พูดสิครับ
ไม่พูดครับทางนี้ผ่านแล้ว
อ้าวไม่พูดคุณก็ไม่เจอสิครับ
ไม่เอาไม่เอามันไม่ดี จะทุ่มแล้วด้วย วิ่งครับทางทางอย่างนี้มันต้องวิ่งทางเปลี่ยวๆอุ้ย อ่า
นั่นมันบ้าน
ไม่มีอะไรเลย โจ
ไปปูเสื่อนอนดีกว่ามั้งครับตรงนั้นน่ะ
โอ้ผมมีบ้านอยู่
ปทุมธานี ช่างเป็นที่ที่เฮี้ยนมากเลยนะครับ
อู้ เห็นไหมครับบอกแล้ว
แล้ววันนี้
อะไรขาว
เรายังรู้เลยว่าปทุมธานีมีอะไรดีมั้ง ตึกโป๊ะ
ๆชิง
เฮ้ยระวังนะเว้ยแถวนั้นน่ะเสียงนั่นน่ะ
เฮ้ย ไม่มีไม่มีโอ้โหไร้สาระมีที่ไหนสลสลงสเลน
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะไร้สาระของคุณน่ะ มันจะเป็นสาระไม่อยู่จริงแล้วล่ะ
ส สละ ไอ ไร้สาระสเลเดอร์แมนไม่มีอยู่จริงหรอกโอ้โหไม่เชื่อไม่เชื่อ
Who are you
อย่ามาโอ้โหหลอกเด็กไม่ได้หรอก
ระวังนะครับ
ไม่มี
มันอยู่ตอนนี้จริงๆเรียวริวสามารถสัมผัสได้
มันไม่มี
บางอย่าง
อย่ามาปิดไฟฉายโชว์เลย
ระวังนะ ถ้าคุณเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึงคุณจะเจอ
ไม่ไหวครับต้องเปิด อู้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  โอ้โอ้โอ้เปิดหูฟังซะอือหือ
บอกแล้วเชื่อผม
โอ้ใจทับวายหัวใจจะวาย
เนี่ยผมบอกว่าเขาจะมาเนี่ยคุณเคยเชื่อมั้งไหม
ไม่เคย
ใส่ทรงใส่สิญสร้อยพระ ตะคงตะเขียนเอ้ยไม่ใช่ตะกรุดนี้หัดพกซะมั่งสิครับ
ฮะ
ผีจะได้ไม่มา
ก็ใส่อยู่นะเล่นอยู่ก็ใส่อยู่นะอุ้ยสะดุ้งอีกแล้ว
ก่อนเล่น พระหรือยังครับ
ฮะ
ก่อนเล่นเกมไหว้พระหรือยัง
ยังแต่ว่าทุกคืนอย่ามาคุณริวสอนผมผมรู้ เฮ้ยทางนี้น่าไป
ทางนั้นน่าไปจงอย่าเชื่อในใจตัวเอง นั่นมัน
โอเคโอ้โห เพลงนี้มันก็โอ้โห ทรมานจิตใจ
เพลง เพลงมันเป็นดนตรีเหรอครับ
ตึงโป๊ะ โต๊ะชิง แรกๆก็เจอง่ายอยู่นะหลังๆนี่ไม่เจออะไรเลย
แสดงว่าภาคนี้ผมว่าออกแบบให้หากุญแจได้ยากกว่าเดิมมากกว่า แม่ง
เออ
เล่นแบบปวดหัวเล่นอะไรเงี้ย
โอ้ไม่เจอเลยเว้ย
ผมว่าแป๊บเนี่ยผมยังหาไม่เจอเลยนะ
ฮะอะไรนะ
เอา บีทอะบีทอะถ้าผมบีทเนี่ยผมคง ยังหาไม่เจอเลยอะ
โอ้ผมงั้นผมไม่นี่แล้วกันไฮเปอร์
ไฮเปอร์เหรอครับโอเคครับ
มาแล้วอ่ะอุ้ย ใครเนาะใครอยู่ลำพังแถวนั้นอู้จอซ่าอู้ไม่อยู่แล้วครับ
คอซ่าเหรอครับ ใส่ผงชูรส
ครับเพราะเพราะเพราะว่ามันกิน S
ใส่ผงชูรสชูรสสุสุสุรสสิ
สุชูรสครับ คุณลิคุณริวนี่
สิบัวเฮ้ย
คุณริวนี่ไม่ช่วยผมเลยไม่บอกไม่ยอมเตือนเลยว่ามีวิญญาณตรงไหน
ผมบอกคุณแล้วคุณไม่เคยเชื่อผมเพราะฉะนั้นผมขอลาออกจากงานนี้
อ่าครับงั้นหยุดถ่ายครับมารับเลยครับทีมงานมารับเลยครับ
ไม่ได้ครับทีมงานอย่าเพิ่งไปครับปล่อยเขาไปอยู่ตรงนั้นสักยี่สิบนาทีครับ
โอ้โหฆ่ากันเลยดีกว่า
คุณพูดเองนะ
อย่าครับ ประชดประชันชีวิต อู้พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง
คุณอย่ามาชดชีวิตกับริวนะครับ เดี๋ยวริวเอาคุณตายนะครับ
เออนั่น ฮัลโหลกูเดย์
โกเดี๋ยววะ
สุดท้ายก็ไม่เจอ ภาคนี้มันกาก
เจอ
ภาคนี้มันปัญญาอ่อน เฟเลเดอร์แมนไม่มีจริง เหมือนวนกันมาหลายรอบอะ
โอนเรียก เจ้ามาครับ เพื่อให้วิญญาณนั้น ได้รับรู้ถึงแรงกล้าของเราตะโกนท้าทายวิญญาณเข้าไปครับ เร็วครับคุณนิก
อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกอุ้ย
ตะโกนท้าทายดวงวิญญาณครับด่วน
ถ้าแหลกว่ามันอยู่ใกล้ๆนี่เอง ถ้ามันแหลก
ตะโกนท้าทายดวงวิญญาณ นี่ นบัดแนว
โอ้ทางตัน ไม่ได้ไม่ได้
คุณจะได้เจอกับวิญญาณเร็วๆนี้
เงียบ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 มัน อี อู้
เฮ้ย คุณจะต้องเจอกับดวงวิญญาณภายในเร็วๆนี้แล้วครับ
วนมาหลายรอบแล้ว
เจอก่อน
โอ้กลับมาเจอที่ตู้เสียบ อีกครั้งหนึ่ง
ที่นั่นมีทีมงานอยู่หรือเปล่าครับ
รู้สึกว่าทีมงานเขาล็อกไว้
ดิวเห็น อะไรก็ไม่รู้ครับ
อู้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  อ้า
ครับนั่นครับ นั่นไง
โอ้
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไม่ได้ครับทีมงานมารับด่วนเลยครับ ปิดกล้องไปยกเลิก